นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา คะมามิหัง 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 อิติสุคโต อรหังพุทโธ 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 นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา คะมามิหัง อิติสุคโต อะระหังพุทโธ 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 นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา คะมามิหัง อิติสุขโต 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 อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา คะมามิหัง อิติสุคโต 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 อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา คะมามิหัง